ถ้าจะมีสักหนึ่งเว็บไซต์ที่ช่วยคุณครูสร้าง QR code แบบง่ายๆ แบบฟรีๆ ดาวน์โหลดแบบไม่ต้องล็อกอิน อยากแนะนำเว็บไซต์นี้เลยครับ เว็บไซต์ช่วยคุณครูสร้าง QR code มีหลายเว็บไซต์นะครับ แต่หนึ่งในนั้นคือเว็บไซต์นี้ เลยครับผมสวีดัสครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TeachdENT Share นะครับ ในวันนี้ครับจะพาคุณครูไปเรียนรู้การสร้าง QR code เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในงานต่างๆนะครับ โดย 1 เว็บไซต์ที่สร้างง่าย สร้างฟรี และดาวน์โหลดง่ายๆ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้การสร้างสัก 2 แบบ ไปทดลองดาวน์โหลดนะครับว่าง่ายจริงหรือเปล่านะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามกันก่อน ฝากกด Subscribe ให้กับ TeachdENT Share ด้วย และเมื่อกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดแจ้งเตือนนะครับ เว็บไซต์ที่เราจะเรียนรู้และทดลองกันในวันนี้นะครับก็คือ goqr.me นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าเว็บไซต์ช่วยคุณครูสร้าง QR code เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Canva ไม่ว่าจะเป็น QR code Generator นะครับ แต่ละอันก็มีความคล้ายกันและมีความต่างกัน มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วถามว่าเว็บไซต์นี้นะครับ goqrcode.me เนี่ยมันดียังไงนะครับ ก็แน่นอนครับอย่างที่บอกไปแล้วว่า 1 คือมันฟรีนะครับ 2 คือมันใช้ง่ายนะครับ และ 3 คือตอนที่ครูจะดาวน์โหลดหรือเซฟไปใช้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ง่ายมากๆเลยไม่ต้องเข้าระบบไม่ต้องเป็นสมาชิก ก็สามารถจะดาวน์โหลด QR code ที่เราสร้างเนี่ยไปใช้ได้นะครับ เมื่อเราเข้าเว็บไซต์มาแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับหน้าตาของเว็บไซต์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งส่วนสำคัญก็จะเป็นส่วนด้านบนนี้นะครับหมายเลขหนึ่งเนี่ยก็จะมีประเภทของ ที่เราจะนำมาสร้าง QR code นะครับ เริ่มต้นจาก URL นะครับ Text vCard นะครับ SMS Call นะครับ Geolocation นะครับ Event Email นะครับ Wi-Fi แต่ว่าในที่นี้ผมจะขออนุญาตลองแค่ 2 อันเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือ Text แล้วก็ URL นะครับ ในส่วนของ Text นะครับ เราก็นำข้อความที่เราต้องการนะครับมาใส่ ผมขออนุญาตลองนำข้อความตรงนี้มาใส่กันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเขาบอกว่าข้อความเนี่ยนะครับไม่เกิน 300 ตัวอักษรนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเกินแล้วนะครับ เกินไม่น่าจะได้ เพราะฉะนั้นลองลบออกนะครับปึ๊บ302 นะครับ 301 โอเค 300 นะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่า 1 คือประเภทหรือชนิด 2 คือคอนเทนต์นะครับที่เราจะใส่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น URL เป็นข้อความนะครับ ส่วนอันที่3เนี่ยจะเป็น preview นะครับ ตรงนี้เราสามารถลองสแกนดูก่อนก็ได้ แต่ว่าในที่นี้ผมจะขออนุญาตไม่สแกนนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย พอกดที่ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกด้วยว่าเราต้องการนะครับ อะไรแบบไหนบ้าง ต้องการมีขอบไหม ต้องการไซส์ขนาดเท่าไหร่ background เป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะปรับเราก็สามารถปรับได้นะครับ เช่นปรับในลักษณะแบบนี้ พอเสร็จแล้วก็กดนะครับ ในที่นี้ผมจะลองกดเป็น PNG นะครับ เห็นไหมครับว่าดาวน์โหลดได้ง่าย ๆเลยนะครับ ในลักษณะที่เป็นข้อความ ทีนี้เราลองดูเป็น URL บ้างนะครับ ผมจะกดที่ URL ในที่นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ URL ของเว็บไซต์ก็ได้ หรือจะเป็น URL ของคลิปวิดีโอก็ได้เช่นกันนะครับ อย่างเช่นเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะคัดลอกมาได้เลยนะครับ อย่างเช่นคัดลอกมานะครับ แล้วก็นำมาใส่นะครับ นี่นะครับนำมาใส่ในลักษณะแบบนี้ พอใส่เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะปรากฏ preview ขึ้นมานะครับเมื่อกี้มันค้างไปนิดนึงนะครับ ขออนุญาตย้อนกลับนี่นะครับ เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ปึ๊บนะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ ไม่ต้องเข้าระบบไม่ต้องใช้งานอะไรยุ่งยากนะครับ หรือจะเป็น URL ของเว็บไซต์นะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ ลองเปลี่ยนนะครับปึ๊บ นี่นะครับ เปลี่ยนปุ๊บเราก็กดดาวน์โหลด นะครับ ในลักษณะแบบนี้ พอกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ QR code ที่เราได้มาก็จะเป็นไฟล์ขนาดที่เรา ปรับมานะครับ600คูณ600นะครับ ในลักษณะแบบนี้ 1,000คูณ1,000 เราก็สามารถใช้ QR code ที่ดาวน์โหลดมาตรงนี้ไปปรับประยุกต์ใช้ในโรงเรียนในห้องเรียนในการเรียนการสอน หรือสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันของเราก็ได้นะครับ โดยเฉพาะคุณครูก็อาจจะใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนใช้ตอนที่ ทำเอกสารประกอบการสอนทำแผนทำเกี่ยวกับการประเมินนะครับ เชื่อว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับ ลองแวะเวียนมาเล่นกันดูนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ goqrcode.me นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์เล็กๆ ที่สร้าง QR code ง่ายๆ ฟรีนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดแบบง่ายมากๆ ยังไงก็อย่าลืมแวะมากันนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันด้วยนะครับ และที่สำคัญก็ถ้าติดตาม TeachdENT Share มานานแล้ว หรือเพิ่งรู้จักกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันได้ง่าย ๆ เลยเพียงแค่ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วตามกันต่อที่คลิปหน้าครับ